สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเขียน E R Diagram ความหมายของ E R Diagram คือเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบฐานข้อมูล Database Diagram โดยจะแสดงโครงสร้างและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในระบบ ซึ่งช่วยให้นักออกแบบฐานข้อมูล หรือผู้พัฒนาระบบเข้าใจข้อมูลในระบบอย่างชัดเจนและเป็นระบบระเบียบ องค์ประกอบหลักของ E R Diagram ประกอบด้วย Entity Attribute ความสัมพันธ์ Relationship ความหมายของ Entity Entity หมายถึงสิ่งต่างๆ หรือวัตถุ ที่ถูกรวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อใช้กับระบบงานที่กำลังพัฒนาอยู่ มี สาม กลุ่ม หนึ่ง Entity เชิงรูปธรรม มองเห็นได้ด้วยตาเช่น บุคคล สถานที่ สอง Entity เชิงแนวคิด เช่น วิชา คณะ แผนก สาม Entity เชิงเหตุการณ์ เช่น การลงทะเบียน การซื้อ การขาย การยืม การคืน ประเภทของ Entity หนึ่ง Entity ปกติ Strong Entity เป็น Entity ที่อยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัย Entity อื่นในการคงอยู่ ไม่ต้องพึ่งพาหรือขึ้นอยู่กับ Entity อื่น สอง Entity แบบอ่อน Weak Entity เป็น Entity ที่อยู่ได้โดยต้องอาศัย Entity อื่นในการคงอยู่ สาม Entity เชิงความสัมพันธ์เป็น Entity ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อแปลงความสัมพันธ์แบบ Many to Many ให้เป็นแบบ One to Many ความหมายของ Attribute Attribute คือข้อมูลที่ใช้อธิบายคุณสมบัติหรือลักษณะของแต่ละ Entity Entity หนึ่ง อาจประกอบด้วย Attribute ได้มากกว่า หนึ่ง Attribute ขึ้นอยู่กับระบบงาน Attribute จะใช้สัญลักษณ์รูปวงรีแทน Attribute หนึ่ง Attribute และมีชื่อ Attribute เป็นคำนาม ประเภทของ Attribute หนึ่ง Simple Attribute ที่ไม่สามารถแบ่งแยกย่อยได้อีก สอง Composite Attribute สามารถแบ่งแยกย่อยไปได้อีก สาม Key Attribute เป็น Attribute ที่สามารถบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Entity ได้ สี่ Single Valued Attribute หมายถึง Attribute หนึ่งหนึ่งของ Entity ใด ๆ ที่มีค่าข้อมูลเพียงค่าเดียว ห้า Multi Value Attribute มีลักษณะตรงข้ามกับแบบ Single ที่สามารถมีค่าของข้อมูลได้หลายค่า ความหมายของ Relationship คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Entity ในระบบ ประเภทของ Relationship One to One เป็นความสัมพันธ์ของสมาชิกแต่ละตัวของ Entity หนึ่งไปสัมพันธ์กับสมาชิกของ Entity อีกอันหนึ่ง เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เช่น พนักงานหนึ่งคน มีที่จอดรถหนึ่งที่ One to Many เป็นความสัมพันธ์ของสมาชิกแต่ละตัวของ Entity หนึ่งไปสัมพันธ์กับสมาชิกของ Entity อีกอันหนึ่งมากกว่าหนึ่งสมาชิก เช่น นักเรียนหนึ่งคนเป็นเจ้าของรองเท้าได้หลายคู่ Many to Many เป็นความสัมพันธ์ของสมาชิกมากกว่าหนึ่งสมาชิกของใน Entity หนึ่งไปสัมพันธ์กับสมาชิกของ Entity อีกอันหนึ่งมากกว่าหนึ่งสมาชิก เช่น นักเรียนหลายคนสามารถลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชา ข้อ หนึ่ง พนักงานแต่ละคนสามารถอยู่ในแผนกได้เพียงแผนกเดียว แต่แผนกหนึ่งสามารถมีพนักงานได้หลายคน ข้อ สอง นักเรียนหนึ่งคนสามารถสมัครเข้าได้หลายชมรม และชมรมหนึ่งสามารถมีนักเรียนหลายคนเข้าร่วมได้ ข้อ สาม ผู้ป่วยหนึ่งคนสามารถตรวจได้หลายครั้ง และแพทย์หนึ่งคนสามารถตรวจผู้ป่วยได้หลายคน ข้อ สี่ ลูกค้าหนึ่งคนสามารถซื้อสินค้าได้หลายชิ้น และสินค้าหนึ่งรายการสามารถถูกซื้อโดยลูกค้าหลายคนได้ ข้อ ห้า ลูกค้าหนึ่งคนสามารถมีบัตรประชาชนได้เพียงใบเดียว และบัตรประชาชนแต่ละใบสามารถลงทะเบียนให้กับลูกค้าเพียงคนเดียว ข้อ หก นักศึกษาหนึ่งคนสามารถลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชา และวิชาหนึ่งสามารถมีนักศึกษาหลายคนลงทะเบียนเรียน และอาจารย์หนึ่งคนสามารถสอนหลายวิชา แต่ละวิชาจะมีอาจารย์ที่รับผิดชอบเพียงคนเดียว ความแตกต่างระหว่าง Primary Key และ Foreign Key Primary Key ใช้เพื่อระบุตัวตนของแถวในตารางให้เป็นเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำกัน และไม่สามารถเป็น null ได้ Foreign Key ใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง โดยจะเชื่อมโยงกับ Primary Key ของตารางอื่น เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล